สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์จะเหงาได้ไงครับ โปรแกรมฟุตบอลวันนี้ค่อนข้างหนาหูหนาตาครับห้าลีกใหญ่ยุโรปกลับมาลงสนามกันเป็นที่เรียบร้อย จบแล้วพักเบรกทีมชาติ วันนี้ครับหนึ่งคู่ที่น่าสนใจให้มองไปที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลครับวันนี้เปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันเมอร์ซี่ไซด์แรกประจำสัปดาห์ครับวันเริ่มเริ่มต้นขึ้นที่แอนฟิลด์นั่นเองครับก่อนที่จะไปพูดถึงคู่นี้ เมื่อคืนที่วางไว้หน้าช่องอย่างรอตเตอร์แฮมก็เลื่อนครับเนื่องด้วยสภาพฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ก็ตามสำหรับสมาชิกในครอบครัวของเราครับสดชื่นกันไปอีกแล้วตัว วี ไอ พี โอซาซูน่าครับแล้วก็ชุดโครงการสามแตกรับทรัพย์กันไปแบบจุกๆยินดีกับสมาชิกในครอบครัวครับแค่นี้ยังไม่พอ signature หลักของกลุ่มครอบครัวเราครับเมื่อวานบอลสดสูงแรกของผมครับยี่สิบไม้พลาดไปแค่สองครับมาตามนัดสิบแปดกำไรกันไปแบบเน้นๆยินดีกับสมาชิกในครอบครัวด้วยส่วนใครครับที่ผ่านมาชมคลิปนี้สนใจเข้าร่วมครอบครัวทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเข้ากลุ่มวันนี้รับเสื้อกีฬาสวยๆไปใส่ได้เลยครับเลือกทีมได้เลือกเอาอยากได้ทีมไหนอ่าก็ฝากไปด้วยครับทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเด้อเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเอามาลุยกันต่อครับวันนี้ลิเวอร์พูลอยู่ในฟอร์มที่สถานการณ์ที่กำลังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สามนัดหลังของพวกเขาแพ้สเปอร์มา หนึ่งสอง แบบค้านสายตาในฟุตบอลยูโรปาลีกก็ชนะแชงคีรัวมา สองศูนย์ นัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกครับบุกไปเสมอไบรตันมาที่สองประตูต่อสองครับก็ถือว่าสามนัดหลังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับสามนัดหลังของพวกเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยเก็บชัยชนะมาได้สองนัดและแพ้ไปแค่เกมเดียวครับคือการบุกไปชนะแอสตันวิลล่าในฟุตบอลลีกครับมาที่สองประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านแพ้ลูตันทาวน์มาที่สองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็นัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มบอร์นมัธมาที่สามประตูต่อศูนย์ครับอยู่ในฟอร์มที่กำลังมั่นใจทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างเอเวอร์ตันผู้เล่นคนสำคัญวันนี้ครับของทางฝั่งลิเวอร์พูลที่จะไม่ได้ลงสนามครับขาดผู้เล่นคนสำคัญเพียงแค่คนเดียวนั่นก็คือแอนดรูโรเบิร์ตสันครับเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บจากการพักเบรกทีมชาติผู้เล่นคนอื่นๆอยู่กันครบครับแดนกลางนำทัพมาโดยโดมินิกโซบอสไลรวมไปถึงอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์และก็ไรอันกาเวนเบิร์กครับวันนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงสามตัวบนครับจับใครลงก็ได้ครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดิโอโก้โชต้ารวมไปถึงหลุยส์ดีอาร์ตและก็ดาวินนูนเยสที่ฟอร์มดีมากๆในทีมชาติอุรุกวัยนั่นเองทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับวันนี้ขาดผู้เล่นคนสำคัญเพียงแค่คนเดียวเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือซีมัตโคแมนครับการหลังตัวเก่งของพวกเขาเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บนะผู้เล่นคนสำคัญอยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดแจ็คแฮร์ริสันรวมไปถึงอับดูรายดูกูเล่วันนี้ก็พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง วันนี้ครับเมื่อเทียบจากฟอร์มและสถิติ head to head การเจอกันและการเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลด้วยครับแฮนดิแคปเอยสื่อต่างประเทศเปิดแฮนดิแคปมาให้ลิเวอร์พูลบังคับต้องทำไปถึงสองเมล็ดถึงจะได้เฮกันไปแบบเต็มๆครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เมอร์ซี่ไซด์แรกประจำฤดูกาลครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแน่นอน หนึ่งจุดสองห้า ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเน้นในบ้านแน่นอนครับสามแต้มนี้อยู่ที่แอนฟิลด์วันนี้ครับตัวทีเด็ดหน้าช่องขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างหงแดงลิเวอร์พูลบูได้แน่นอนครับ หนึ่งจุดสองห้า จัดไปหน้าบ้านได้เลยครับสำหรับท่านนะครับสนใจแนวทางเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีชุดโครงการหรือว่าบอลสดมาเจอกันได้ในกลุ่มครอบครัวทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยลิเวอร์พูลบูกระจายครับผมสวัสดีครับ